ในช่วงนั้นมีเทรนด์อะไรใหม่ ๆ เข้ามา หรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจเราก็จะต้องมาเหมือนทำ market research ว่าแบบเออสิ่งนั้นน่าสนใจยังไง แล้วเราจะได้อะไรกับสิ่งนั้นหรือเปล่า สามารถทำ synergy อะไรกับในส่วนเทรนด์ปัจจุบันได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นแบบ ad hoc หน่อยๆกึ่งกึ่ง internal strategy ละกันเป็นแบบ internal consult ว่าแบบเราเห็นอะไร เพราะว่าเราเราจะเห็นแบบ cross ทุก บี ยู เนอะเราจะไม่ได้แบบเห็นแค่ใน บี ยู ใด บี ยู หนึ่งเราจะเห็นแบบหลาย ๆ บี ยู แต่ว่าในขณะเดียวกันเพราะเพราะเรารู้กว้างเราก็ต้องรู้ลึกเหมือนกันในในส่วนที่แบบว่าจะสามารถช่วยเขาทำอะไรต่างๆได้อะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีครับ
โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาอยู่กับพี่มุกนะครับพี่มุกก็เป็นรุ่นพี่ที่ บี บี เอ จุฬาของเรานะครับก็อยากจะให้พี่มุกเนี่ยช่วยแนะนำตัวหน่อยว่าตอนอยู่ที่ บี บี เอ เนี่ยพี่มุกจบมาจาก major อะไรแล้วปัจจุบันเนี่ยครับทำงานอยู่ที่ไหน
เอ่อเป็น บี บี เอ รุ่น สิบเก้า นะ จบ Major Finance ค่ะ แล้วก็เอ่อตอนนี้คือหลังจากที่ได้ทำ Consultant มาสักพักแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็ย้ายมา Corporate ทำในส่วนของ Strategy ค่ะ
อยากจะให้พี่มุกช่วยเล่าเป็นภาพรวมนิดนึงก็ได้ครับว่าธุรกิจของ ซี อาร์ ซี ว่าเป็นบริษัทอะไร
ก็คือในส่วนของ ซี อาร์ ซี เนาะก็คือแบบหรือที่เรารู้กันก็คือเป็นเซ็นทรัลคือก่อนที่จะเข้ามากับหลังที่เข้ามาแล้วอะไรเงี้ยเซ็นทรัลมีความแบบแตกต่างจากที่เราเห็นเนาะมันจะมีความแบบลึกลึกมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คือเหมือนเซ็นทรัลอาจจะประกอบไปด้วยสามขาหลักๆก็คือจะมีแบบแฟชั่น
อืม
food hardline เนาะในส่วนของขาแฟชั่นเนี่ยก็คือจะเป็นพวกแบบอะไรที่เกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้าอะไรเงี้ยค่ะในส่วนของ
อืม
food ก็จะเป็นเหมือนพวก Tops Market หรืออะไรเงี้ยที่แบบเป็นร้านอาหารอะไรเงี้ยค่ะแต่แต่ร้านอาหารก็คือจะแบบมีส่วนเกี่ยวข้องนิดนึงแต่ไม่ได้ ownership เป็น ซี อาร์ ซี โดยเฉพาะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ hardline ก็คือจะมีพวกแบบไทยวัสดุ Power Buy Office Mate บี ที เอส อะไรเงี้ยค่ะนี่ก็จะเป็นส่วนของ hardline เนาะอันนี้ก็คือเหมือนเป็นสาม pillar หลักๆที่ ซี อาร์ ซีดูแล้วมันก็จะมีแบบในส่วนของอย่างอื่นบ้างเช่นแบบจะมีแบบ
อืม
The One มี Property อะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นแบบอีกขาในส่วนของเซ็นทรัลที่เป็นแบบ
อืม
CEO Office เนี่ยมันก็จะมีสองสองงานละกันหลักๆก็คืออันที่เป็น recurring ที่แบบมีประจำอยู่แล้วอย่างเช่นก็คือ board presentation หรือว่าอะไรที่ต้องแบบเหมือนเข้าประชุมแบบเป็น monthly อะไรเงี้ยค่ะก็คือเหมือนในส่วนงานที่เป็น strategy ก็คือคุมหลายๆ บี ยู เนาะในแต่ละ บี ยู ทำอะไรบ้างแล้วก็มี target ที่เขาเคยตั้งไว้ไหมหรือว่ามีอะไรที่แบบเราสามารถเสริมเขาได้ในส่วนไหนที่สามารถเป็นแบบ synergy ได้บ้างหรือเปล่าเนี่ยค่ะนี่ก็คือจะเป็นแบบในส่วนของ recurring เนาะแล้วมันก็จะมีในส่วนของ ad hoc ad hoc ก็คือจะเป็นในช่วงนั้นมีเทรนด์อะไรใหม่ๆเข้ามาหรือว่ามีอะไรที่น่าสนใจเราก็จะต้องมาเหมือนทำ market research ว่าแบบเออสิ่งนั้นน่าสนใจยังไงแล้วเราจะได้อะไรกับสิ่งนั้นหรือเปล่าสามารถทำ synergy อะไรกับในส่วนเทรนด์ปัจจุบันได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะนี่ก็จะเป็นแบบ
อืม
ad hoc หน่อยๆ
ถ้าผมไม่เข้าใจคือหมายถึงว่าพี่มุกก็คล้ายๆเหมือน บี ดี ป่ะครับทำแบบ business development ต่างๆ
อารมณ์เหมือนเป็นกึ่งกึ่ง internal strategy ละกันเป็นแบบ internal consult ว่าแบบเราเห็นอะไรเพราะว่าเราเราจะเห็นแบบ cross ทุก บี ยู เนอะเราจะไม่ได้แบบเห็นแค่ใน บี ยู ใด บี ยู หนึ่งเราจะเห็นแบบหลายๆ บี ยู แต่ว่าในขณะเดียวกันเพราะเพราะเรารู้กว้างเราก็ต้องรู้ลึกเหมือนกันใน ในส่วนที่แบบว่าจะสามารถช่วยเขาทำอะไรต่างๆได้อะไรเงี้ยค่ะโจทย์ที่เคยได้มาละกันแบบเป็นบริษัทหนึ่งกำลังแบบ trendy ในปัจจุบันเลยเราก็เหมือนเข้าไปดูว่าเขาแบบน่าสนใจยังไงบริษัทเขามีมุมไหนที่เราสามารถแบบไป partner กับเขาได้หรือเปล่าเนี่ยค่ะมันก็จะคล้ายๆเหมือนตอนเรียนเนาะต้องแบบไปทำ market research หนึ่งอันแล้วก็ต้องทำเหมือน market sizing ว่าแบบถ้าเราไปเขาไปกับเขาแล้ว
อืม
เอ่อ benefit ที่เขาและเราจะได้เป็นยังไงหรือว่าแบบสิ่งที่จะได้ร่วมกันคืออะไรบ้างเนี่ยค่ะก็ต้องแบบไปทำ market sizing ก็คือในการทำ market sizing อ่ะก็คือจะต้องเอาทั้งแบบ internal source แล้วก็ external source ว่าแบบถ้าทำแล้วดีไหมหรือว่าแบบคุ้มไหมอะไรเงี้ยค่ะถ้าแบบไม่ได้คุ้มในเชิงเงินจะคุ้มในเชิงไหนได้บ้าง
งานนี้เป็นงานแบบ cycle ป่ะครับพี่มุก
อันที่เราบอกตอนแรกเนอะที่มันเป็นแบบ report ต่างๆเนี่ยมันจะเป็นแบบ cycle นิดนึงแบบเป็น
อืม
monthly เป็น quarterly ก็แล้วแต่ว่าแบบเราได้ทำในส่วนไหนแต่ว่าส่วนหลังเนี่ยมันก็คือจะ
อืม
ad hoc มากๆเลยสมมติว่าแบบเทรนตอนนั้นเป็นยังไงคือมันอาจจะแบบ recurring ทุกๆวันหรือว่าแบบ recurring เป็น weekly อะไรเงี้ยคือคือ life มันจะแบบ unpredictable ประมาณนึงละกันในในเชิงแบบในเชิง strategy คือเราตอนแรก appearance แรกอะไรละกันแล้วเขาจะ การทำ corporate มันจะมันก็จะแบบชีวิตมันก็จะนิ่งๆๆไปเรื่อยๆใช่ป่ะแต่เหมือนพอเข้ามาอยู่จริงๆมันก็คือแบบ up and down ประมาณนึงอะไรเงี้ยแบบมันก็จะมีช่วงแบบเอ่อเครียดมากคือคลื่นมากอะไรเงี้ยข้างบนเขาก็จะแบบสนใจในด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยแล้วเราต้องมาศึกษาต่อว่าอันนั้นน่าสนใจยังไงหรือว่าแบบต้องดูว่าใน
อืม
industry นั้นมีใครเล่นบ้างมันเป็นการแบบศึกษาในในเชิงที่แบบสิ่งที่เราสนใจอะไรกันสมมติว่าเราสนใจในบริษัทในเทรน A ใครที่ลงมาเล่นในเทรน A แล้วบ้างหรือว่าสิ่งที่แบบเราสนใจมีแบบอะไรที่ล้อมรอบเขาแล้วบ้างเนี่ยคือมันไม่เชิงแบบว่าไป
อืม
capture โดยตรงแล้วกันแต่ว่า แต่ว่าได้อ่านข่าวเยอะมากอันนี้คือแบบข้อดีแล้วกันเหมือนแบบทุกทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราจะแบบได้รู้หมดเลยแล้วเหมือนแบบทุกๆวันอะไรเงี้ยหรือแบบบางทีทุกๆอาทิตย์อะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนทางทีมเขาก็จะส่งเหมือนข่าวมาให้แล้วกันแบบเด้งทีก็คือตกใจมากคือแบบหกสิบ
อืม
notification อะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบมันนั่งไล่อ่านอะไรเงี้ยคือมันมันดีในเชิงที่แบบเราไม่ต้องแบบหาอ่านเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันแต่ว่า
อืม
ก็อาจอาจจะอ่านไม่ทันเหมือนกันนิดนึง <laughs> เพราะมันด้วยความแบบมันเด้งเยอะมาก
อืม เดี๋ยวมันมีสิ่งอะไรบ้างที่พี่มุกประทับใจในตัวงานเนี้ยครับ
ก็คือหลักๆด้วยความที่มันเป็นแบบ retail เนาะมันเป็นสิ่งที่เกี่ยวกับในชีวิตประจำวันก็คือถ้าถ้านึกถึงความเป็นจริงตั้งแต่เราตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยมือถือเป็นสิ่งแรกที่เราจับอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหลายๆสิ่งที่เซ็นทรัลทำแล้วกันมันก็คือเหมือนตั้งแต่ตั้งแต่เราตื่นนอนมาเราเจอ industry อะไรบ้างจนถึงเรานอนอีกทีนึงอะไรเงี้ยมันก็คือเป็นอะไรที่แบบแบบอินกับมันด้วยความที่มันเป็นแบบ retail อะไรเงี้ยแล้วมันเข้าถึงได้ง่ายแล้วก็เข้าใจได้ง่ายในการที่เราจะทำอะไรหรือแบบใน industry หมายถึงว่าใน opportunity ใหม่ๆเงี้ยถ้ามันเกี่ยวกับเราเราจะรู้สึกแบบอยากทำมีความที่รู้สึกว่าเออสิ่งนี้น่าสนใจอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบ
อืมอืม
เป็นข้อดีของการทำ retail แล้วก็ด้วยความที่แบบอยู่ด้วยแบบ CEO Office เนี่ยมันก็จะมีทำให้เห็นหลายๆสิ่งแล้วก็
อืม
สามารถแบบเกาะตามเทรนด์นั้นๆได้เพราะเหมือนแบบเราก็ต้องอัปเดตตัวเองตลอดเวลาเหมือนเราหมุนไปพร้อมกับโลกตลอด
อืม
เวลาเพราะไม่งั้นเราก็จะไม่สามารถเอ่อแบบคิดนู่นนี่นั่นออกมาได้หรือว่าแบบ success ได้เนี่ย
อยากถามว่าพี่มุกมีอะไรอยากจะฝากน้องๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนกิจกรรมแล้วก็การค้นหาตัวเอง
ค่ะ อืมโอเคอ่ะ <laughs> ในมุมมองของเราละกันหลังจากที่จบไปอ่ะคือเรารู้สึกว่าการที่ได้เกียรตินิยมก็ไม่ได้เป็นแบบทุกอย่างในในการศึกษาตอนนั้นละกันคือ แต่ต้อง maintain เกรดให้ได้เลเวลหนึ่งเพื่อที่จะเป็นประตูในการแบบเปิดไปสู่สิ่งที่เราอยาก
อืม
explore แล้ว กิจกรรมก็คือเป็นส่วนหนึ่งไอ้ส่วนใหญ่เลยละกันในการ drive ทุกอย่างคือคืองานที่เราทำในปัจจุบันเนี้ยมันเกิดจากการที่เราอะ
อืม
ไม่รู้ว่าเราอยากทำอะไรหลังจากจบเราก็เลยไปลองแข่งเคสดูใช่ปะเราก็เลยรู้สึกแบบการที่แบบได้ลองทำกิจกรรมหลายๆอย่างมันเป็นการแบบหาตัวเองไปด้วยถึงแม้ว่าตอนนั้นอะมันจะเหนื่อยมากก็ตามแต่สุดท้ายอะ
อืม
เสียเวลากับมันไปเถอะลองกับมันไปเถอะแล้วว่าสุดท้ายอะมันเป็นประโยชน์มากๆจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราหา
อืม
direction ของชีวิตได้ง่ายขึ้น
อืมอืม
ใช่ก็คือแบบเกรดก็ก็แคร์บ้างแต่ว่า <laughs> เลเวลหนึ่งละกัน
อืม
ใช่แล้วก็แบบว่า connection ในมหาลัยก็แบบสำคัญอะไรเงี้ยแบบว่าเออไม่ต้องไป ไม่ต้องไปแบบเน้นเรียนมากก็เน้นกิจกรรม <laughs> เพราะว่าสุดท้ายมันมัน
อืม
return ได้เหมือนกัน
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
วันนี้ละกันแล้วก็แบบถ้าสนใจหรือว่ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาหลังไมค์ได้ค่ะ เราคิดว่าเหมือนการที่เรียนอะไรมาเนี่ยมันอาจจะไม่ต้องทำงานที่ตรงสายนั้นๆก็ได้คือมันอาจจะไม่เป็นการเสียเวลาว่าเราอะไม่ได้ทำงานตรงสายนั้นๆถึงเวลาเราเรียนฝ่ายแนนมาใช่ปะเราตอนแรกเราเราก็เคย regret ว่าเราไม่ได้ทำงานแบงก์เราจะแบบรู้สึกเสียใจหรือเปล่าถ้ากลับไปแบบเริ่มต้นใหม่อันนี้หรือเปล่าเนี่ยแต่เรารู้สึกว่าถ้าเราคิดว่าอันนั้นมันไม่ใช่จริงๆอะก็อย่าเสียเวลากับมันเลยเพราะเรารู้สึกว่าทุกทุกคนอะมีแบบ
อืม อืม
career path ของตัวเองเนาะแล้วก็ถ้าถ้าไปเสียเวลากับสิ่งสิ่งนั้นสักพักหนึ่งอะเราอาจจะต้องแบบอยากเราอาจจะต้องเสียเวลามากขึ้น กับสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยสมมติว่าเราอยากทำสิ่งนี้แต่ว่าเราอยากลองนี้ก่อนการที่เราไปลองนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงอะก็ตัดถอยไปแล้วก็ไปเริ่มต้นใหม่มันอาจจะแบบไปได้ไกลมากกว่ากันมากกว่าเดิม
อืม อืม อืมอืม
ใช่
ก็ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยมีคำถามเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างได้เลยเดี๋ยวผมอาจจะขออนุญาตรวบรวมแล้วก็
ใช่
มาถามพี่อีกทีละกัน
ได้
ถ้าน้องๆคนไหนสนใจเนี่ยสามารถอยากทำงานที่ Central เนี่ยสามารถให้พี่มุกช่วย refer ให้ได้ไหม
อ๋อได้เลยก็แบบว่าสามารถส่งแบบข้อมูลมาได้ส่งแบบ ซี วี มาได้เนี่ยถ้าสมมติว่าแบบ position ที่หาอยู่ตอนนั้นกับสิ่งที่แบบน้องมีละกันถ้ามัน match กันอะไรเงี้ยสามารถแบบส่งให้ได้ค่ะ
อืม ได้ครับก็ขอบคุณพี่มุกมากนะครับ
ได้ค่ะยินดีมากเลยค่ะถ้ามีอะไรก็ทักมาได้เหมือนกัน
ได้ครับ ได้ ครับบ๊ายบายครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ